นี่แกจะไปไหนเนี่ย
ฉันจะกลับบ้านนะแม่ฉันไม่สบายอะแก
จะกลับไปได้ยังไงเราอยู่พื้นที่เสี่ยงนะ กลับไปแกก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี เพราะเราต้องกักตัวสิบสี่วันน่ะ
แต่ฉันเป็นห่วงแม่นี่
ส่วนมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ ทางสปก.สบค ได้สั่งการให้หัวหน้าส่วนราชการต่างๆค่ะเข้มงวด
แก
หืม
มาตรการในการป้องกันโควิด
ทำอะไรอ่ะ
สิบเก้าอย่างเคร่งครัด
ก็ส่งงานให้หัวหน้าอยู่ไง
รวมถึงนายกรัฐมนตรีนะคะก็อนุมัติ
นี่แกส่งหรือยังเนี่ย
ส่งไปแล้ว
อืมเออดีละไม่งั้นน่ะเดี๋ยวหัวหน้าจะจิกเอา
จิกเลยเหรอหัวหน้าไม่ใช่ไก่ซะหน่อย <laughs> มาจิกได้ไง
ก็รู้ว่าไม่ใช่ไก่แต่เขาอ่ะชอบจิกนั่นจิกนี่ใช้นั่นใช้นี่ไง โอ้แก นี่เรา work from home มากี่วันกี่เดือนแล้วเนี่ย
ก็ ตั้งแต่ต้นเดือนอะมีอะไรหรอ
แสดงว่าก็ครบเดือนแล้วสิเนาะ
อืม
ฉันน่ะอยู่ห้องสี่เหลี่ยมแคบๆแบบเนี้ยฉันจะเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้วแก
เอออดทนเอาหน่อยนะก็ตามมาตรการเขานั่นแหละ
เออ
ฉันว่าฉันจะสั่งข้าวอ่ะแกจะเอาอะไรไหม
ไม่เอาอ่ะว่าจะไปซื้อไก่ทอดหาดใหญ่หน้าปากซอยอ่ะ
โหนี่แกยังจะออกไปอีกเหรออันตรายจะตายไม่รู้ใครติดเชื้อบ้างอ่ะ
เอานะถ้าฉันไม่ออกไปอุดหนุนเขาอ่ะแกคิดดูสิเขาอ่ะไม่ได้เข้าร่วมกับ Delivery เจ้าไหนเลยนะอย่างน้อยไปอุดหนุนเขาเขาก็จะได้มีรายได้เขาจะได้อยู่ได้ไง
มันก็จริงของแกอ่ะนั้นแกก็ต้องป้องกันตัวเองเลยนะใส่แมสสองชั้นเลยพกเจลแอลกอฮอล์ด้วย
แมสสองชั้นเลยเหรอ
โอ้ยสองชั้นนั่นแหละ
เออเออ งั้นออกไปก่อนนะ
จ้ะ
ไปละ ฮัลโหลเจ้าป้อ
ฮัลโหล
ป้อไม่อย่างกอ
เออ จะโทรมาบอกว่าแม่เข้าโรงยาเนอะ
แม่เข้าห้องยาเลยอี้ แม่เป็นไรพ่อง
ก็บ่เป็นอะไรอย่างนักหรอก ถึงมือหมอละไม่ต้องเป็นห่วงเด้อ
กะอันเดี๋ยวเปิ้นจะฟังปิ๊กบ้านไปหาพ่อกับแม่เนอะ
โอ้ต้องปิกมาก็ได้อะอยู่หันน่ะ
เจ้าเจ้า บอกแม่ตัวเนอะว่าเปิ้นเป็นห่วง
ได้ได้ได้คำเดียวจะบอกฮือเนอะรักษาตัวตัวเนอะช่วงนี้โรคภัยเยอะ
เจ้าว่าที่เจ้าป้อ
นี่แกจะไปไหนเนี่ย
ฉันจะกลับบ้านนะแม่ฉันไม่สบายอะแก
จะกลับไปได้ยังไงเราอยู่พื้นที่เสี่ยงนะกลับไปแกก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีเพราะเราต้องกักตัวสิบสี่วันน่ะ
แต่ฉันเป็นห่วงแม่นี่
แล้วตอนนี้แม่แกอยู่ไหน
อยู่โรงพยาบาล
อยู่โรงพยาบาลแล้วไม่ต้องเป็นห่วงหรอกถึงมือหมอแล้ว
แต่ฉันไม่เจอพ่อกับแม่มาสองปีแล้วนะแก
แล้วมันต่างจากฉันตรงไหนล่ะฉันเองก็ไม่ได้กลับบ้านมาสองปีแล้วเหมือนกันได้แต่วิดีโอคอลหาแกไม่เห็นเหรอ
ฮัลโหล
อยู่ใน
อยู่บ้าน
ทำไร
ทำกับข้าวกิน
เดี๋ยวรอโควิดให้หลูที่โรงพยาบาลจริงๆแง
แต่แกก็รู้นี่ว่าระหว่างเจอหน้ากันกับวิดีโอคอลอ่ะมันไม่เหมือนกันนะแก
แกลองคิดดูดีๆนะ ถ้าแกกลับไปอะเกิดติดเชื้อระหว่างทางแล้วเอาเชื้อไปแพร่ให้พ่อกับแม่ มันจะไม่เป็นมากกว่าเดิมเหรอ
เออฉันก็เริ่มคิดไปอ่ะ แต่ฉันเป็นห่วงมากเลยนะ
อืมยังไงแกก็โทรหาพ่อเป็นระยะก็ได้นี่ไม่เห็นเป็นไรเลย
ก็ได้งั้นฉันไม่กลับก็ได้
เออนะรอมันหายแล้วค่อยกลับแล้วกันนะ
อืม
มากินข้าวเถอะไม่ได้กินข้าวไม่ใช่เหรอ
ก็ได้ ได้